กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว GTA San ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม XDEL เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำให้เกม GTA San เราเนี่ยลื่นขึ้นนะครับแล้วก็หลุดน้อยลงนะครับโดยผมมีภาพเปรียบเทียบระหว่าง ก่อนลงแล้วก็หลังลงนะครับลงเพียงแค่ไฟล์เดียวนะครับก็ทำให้เกมเราลื่นขึ้นได้นะครับผมนะเปลี่ยนจาก 30 FPS ให้กลายเป็น 60 FPS นะครับผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับมุมซ้ายบนของผมเนี่ยก็คือ 60 fps นะครับมุมซ้ายบนนี่ก็คือหลังลง FPS เป็น 60 แล้วนะครับผมส่วนขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเป็นเกมเดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้ลงอะไร frame rate จะวิ่งอยู่ที่ 20-30 ประมาณนี้นะครับผมเห็นได้ว่าความแตกต่างกันเยอะมากนะครับซ้ายบนนี่ก็คือลื่นปื๊ดเลยนะครับผมส่วนขวาล่างนี่ก็คือหน่วงมากกว่าจะภาพจะโหลดอะไรอย่างนี้นะครับดูเลื่อนภาพแต่ละทีฮะเป็นหยักๆอะไรประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบกันเสร็จแล้วก็ไปเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงกันเลยก่อนนะครับโดยสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ CLEO 4 นะครับแล้วก็จะมี mod ที่เราต้องการนะครับ60 FPS นะครับเดี๋ยวลิงก์ Download เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปทั้ง2เลยนะครับ CLEO 4 แล้วก็ 60 FPS นะครับโดยเราจะมาลงแค่ไฟล์เดียวนะครับผมนี่นะครับใครที่ Download มาทำตามผมกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดไฟล์เกมมาก่อนเลยดีกว่านะครับอยู่ที่ไดดีแล้วเป็น GTA San นะครับ สิ่งแรกที่ต้องลงก็คือ CLEO 4 นะครับผมดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ กดโอเคภาษาอังกฤษอันนี้แล้วแต่ใครจะเรียกอะไรนะครับส่วนมากมันก็มีแค่อังกฤษนะครับกด next ไปแล้วกดเลือกไฟล์นะครับที่เราจะไปลงนะครับผมอยู่ที่ไดดี GTA San นี่ครับกดโอเค next แล้วก็ next นะครับ กดติดตั้งครับ next อันนี้ติ๊กออกเลยก็ได้นะครับ2ตัวนี้ เท่านี้เราก็ได้ CLEO 4 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วน 60 fps ก็ให้เราแตกไฟล์นะครับ ใครจะแตกไฟล์ที่ได D ได C อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีไฟล์2ตัวนี้มานี่ก็วิธีการลงส่วนนี้ก็เป็นไฟล์ที่เราต้องลงนะครับ CLEO นะครับให้เราเปิดไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ แล้วก็ลากไฟล์ มาไว้ที่ CLEO ของตัวเกมเราแค่นี้นะครับผมเราก็จะได้ 60 FPS ลื่นๆนะครับเล่นเกมได้แบบลื่นมากเลยนะครับเพราะเกมมันเป็นเกมเก่าเนาะมันก็เลยแบบ วิ่งได้แค่30อะไรมาเนี้ยนะครับมันก็ ค่อนข้างที่จะหน่วงนะครับเราก็ลงตอนนี้ไปก็จะทำให้ลื่นแล้วก็หลุดน้อยลงนะครับเท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เข้าไปเล่นลื่นไหลตามสบายตามชอบเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับถ้ามีคอมเมนต์อยากได้อะไรสงสัยอะไรอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม